สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับ เรามาดูเด่น 10 ล่างเดินดี แล้วก็หน่วยล่างเดินดีของเรานะท่านผู้ชมนะ ก็งวดที่ผ่านมาทั้ง 4 สูตรนี้ เข้าหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ มาตัวชนทั้ง 10 ล่างเดินดี 2 สูตร แล้วก็หน่วยล่างเดินดี 2 สูตรนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูเด่น 10 ล่างเดินดี 7 ตัว 2 สูตรนะครับ แล้วก็หน่วยล่างเดินดีอีก 2 สูตรท่านผู้ชมเป็นสูตรเดิมของเรานะท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวชนทั้ง 10 และหน่วยนะท่านผู้ชม เรามาดู 10 ล่างสูตรแรกท่านผู้ชม ใช้ร้อยบนคูณ 4 บวกหน่วยบน ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 1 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 แล้วก็บวก 3 บวก 2ท่านผู้ชม ผมใช้สถิติงวดที่ออก 11 เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เรามาดูสถิติกันก่อนท่านผู้ชมแล้วค่อยมาคำนวณกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ 28 งวดแล้วท่านผู้ชม สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเก่าใช้มานานแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็นี่เป็น หลุดงวดแรกนะครับท่านผู้ชมในจำนวน 28 งวดที่เอาสถิติมาให้ชมนะ สูตรแรกนะครับพอหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะท่านผู้ชมสูตรนี้นะครับ พอหลุดแล้วเขาก็เดินต่อแล้วก็มาหลุดนะครับ เดินอีก 6 งวดแล้วเขาก็มาหลุดงวดที่ 2 จากนั้นเขาก็เดินยาวมาอีกท่านผู้ชมประมาณ 4 งวดเนี่ยมาหลุดงวดก่อนหน้าท่านผู้ชม ก็จากนั้นก็เดินต่อมาอีก 3 งวดนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ งวดล่าสุดนะ 16 กันยา 67 ออก 37ท่านผู้ชม เราให้เด่น 0 1 2 3 4 7 9 นะ หลัก 10 ล่างมาที่ 3 เนี่ยท่านผู้ชม ถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่ 1 ตุลากันท่านผู้ชมครับ นี่ครับผมคำนวณให้เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันนะครับ เพราะว่าสูตรไม่ยาวนะท่านผู้ชมนะ ร้อยบนคูณ 4 ร้อยบนก็คือ 6 6 คูณ 4 บวกหน่วยบนหน่วยบนก็คือ 2ท่านผู้ชม 6 4 24 นะ 4 บวก 2 ก็ได้ 6ท่านผู้ชม ตัวแรกเด่น 6 บวก 1 ได้ 7 บวก 1 ได้ 8 บวก 1 ได้ 9 บวก 1 ได้ 0 นะ แล้วก็บวก 3 ก็ได้ 3 นะครับ แล้วก็บวก 2 ก็ได้ 5 นะ เด่น 10 ล่างสูตรแรกเด่น 6 7 8 9 0 3 5 ท่านผู้ชม หวังว่าเขาจะเดินต่อนะครับ ขอให้เดินต่ออีกนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดู 10 ล่างสูตรที่ 2 ท่านผู้ชม สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าอีกนะท่านผู้ชมนะ เป็นสูตรที่เราใช้มาหลายงวดแล้วท่านผู้ชม ก็ สูตรนะครับใช้หมื่นบวก102คูณ2บวกหน่วย3บวก9คงที่นะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 แล้วก็บวก2นะครับ เป็น7ตัวนะท่านผู้ชมผมใช้สถิติงวดที่ออก11เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันเช่นเคยนะครับ เรามาดูสถิติกันก่อนท่านผู้ชมนะ ก็ สูตรนี้ก็เดินดีท่านผู้ชมหลุดแค่2งวดเองนะสูตรนี้นะท่านผู้ชม เนี่ยครับหลุดงวดแรกจากนั้นเขาก็เดินยาวเลยท่านผู้ชม เดินยาวมาอีกนี่ท่านผู้ชม หลายงวดเลยนะแล้วก็มาหลุดงวดที่2เนี่ยครับงวดที่ออก46เนี่ยนะหลุดพร้อมกันกับสูตรที่1ท่านผู้ชม พอเดินก็เดินพร้อมกันอีก2สูตรนี่ผมก็เลยจับชนกันเลยท่านผู้ชม1กับ2เนี่ยงวดล่าสุดนี่ก็มาเต็มๆแต่ว่าเราเอา ดับไปตัดดับเราเอาไม่อยู่ท่านผู้ชมเด่นเขาเดินดีของเขาอยู่แล้วนะแต่เราตัดไม่ถูกเอง ก็เรามาดูงวดล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมออก37นะ เราให้เด่น6 7 8 9 0 1 3นะไอ้นี่เนี่ยเนื่องจากว่าผมวงผิดท่านผู้ชมผมไปวง7นึกวงหน่วยนะจริงๆมันเป็นสูตรหลัก10ท่านผู้ชมก็ไปวง7นะผมก็เลยต้องอัดคลิปใหม่เนี่ย <coughs> ก็เลยต้อง แก้ใหม่ท่านผู้ชมเนี่ยครับหลัก10ล่างก็คือ3นะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ มาตัวท้ายเลยท่านผู้ชม ถือว่าผ่านนะครับ ปกติมันเคยใช้สูตรเดียวท่านผู้ชมพอเราใช้2สูตรมาชนกันเนี่ยมันก็เลยนึกว่าเป็นหลักหน่วยก็เลยไปวง7ซะอย่างนั้นอ่ะ ก็นี่เป็น10ล่างสูตร2นะท่านผู้ชมนะงวดที่ผ่านมาก็เข้า3นะก็ผ่านนะครับเรามาดูวันที่1นะตุลาท่านผู้ชม สูตรนะใช้หมื่นนะ หมื่นก็คือ0ท่านผู้ชม102คูณ2 102ก็คือ9 9 2 18นะหน่วย3ก็คือ8นะครับแล้วก็บวก9คงที่9บวก8ได้7 0บวก8ก็ได้8นะครับ8บวก7ได้5ท่านผู้ชม เด่น10ล่างตัวแรกสูตร2เด่น5บวก1ได้6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0แล้วก็บวก2ก็ได้2ท่านผู้ชม เด่น5 6 7 8 9 0 2ท่านผู้ชม ก็หวังว่าเขาจะเดินต่อนะขอให้เดินต่อท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ลองจับไปชนกันนะครับ10ล่างเดินดี7ตัวทั้ง2สูตรนะครับผมจะไม่ชนให้นะยกเว้นนู่นนะวันที่สรุปนู่นนะท่านผู้ชมผมถึงจะ <coughs> จับชนให้นะครับ ก็ทีนี้เรามาดูท่านผู้ชมหลักหน่วยกันบ้างนะ ก็หลักหน่วยก็เป็นสูตรเก่าที่เรา ใช้มา 2-3 งวดแล้วนะท่านผู้ชมก็ เนี่ยครับหน่วยล่างเดินดี7ตัวท่านผู้ชม สูตรใช้แสนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะ สูตรง่ายๆท่านผู้ชมบวกกันแค่3ตัวนะผลลัพธ์ที่เท่าไหร่บวก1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 บวก2บวก2นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก09เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ16งวดยังไม่หลุดท่านผู้ชมนะ16งวดยังไม่หลุดนะ เรามาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชม ก็ เดินดีมากๆนะท่านผู้ชมถึงแม้จะ7ตัวมันปลอดภัยท่านผู้ชมผมชอบประมาณ6-7ตัวนี่แหละ งวดล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชม ออก37นะ เราให้เด่น4 5 6 7 8 0 2นะครับ มาหลักหน่วยมาที่7นะท่านผู้ชมหน่วยล่าง ก็ถือว่าผ่านนะครับ ใส่สีหน่อยนะครับ นี่ มาหน่วยล่างที่7ท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูงวดวันที่1ตุลากันท่านผู้ชม แสนนะแสนก็คือ6นะ แสนก็คือ6 10ล่างก็คือ3หน่วยล่างก็คือ7นะครับ3บวก7ก็ได้0อันนี้ก็ได้6นะ6บวก0ก็ได้6ท่านผู้ชม เด่นหน่วยล่างสูตรแรกนะเด่น ตัวแรกเด่น6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9นะครับบวก1ได้0บวก2ได้2นะครับ2บวก2ก็ได้4นะ เด่นหน่วยล่างเดินดี7ตัวนะครับสูตรแรกเด่น6 7 8 9 0 2 4ท่านผู้ชม6 7 8 9 0 2 4นะ ก็ ผมเชื่อว่าเดินต่อท่านผู้ชมผมมั่นใจว่าเดินต่อแน่ๆทั้ง10และหน่วยท่านผู้ชมทั้งตัวชนเลยนะชน10และชนหน่วย ก็ผมมั่นใจว่า ตัวชนจะมาทั้ง10และหน่วยท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูสูตรที่2ท่านผู้ชม หน่วยล่างเดินดี6ตัวสูตรที่2นะท่านผู้ชมนะ สูตรใช้พันคูณ2บวกหน่วยบนบวก10ล่างบวกหน่วย1บวก13คูณ3บวกหน่วย4ท่านผู้ชมผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก1บวก3บวก3แล้วก็บวก6นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก09นะครับเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันสูตรนี้ก็เป็นสูตรเดิมของเราท่านผู้ชม ก็ เดินดีนะ16งวดก็ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชมครับ เนี่ยก็ยังไม่หลุดท่านผู้ชม ล่าสุดออก37 37นะครับ เราให้เด่นที่1 3 4 7 0 6ท่านผู้ชม ก็มาที่หลักหน่วยก็คือมาที่7นะ ถือว่าผ่านนะครับ <coughs> มาตัวเดียวกันเลยท่านผู้ชม งวดที่ออก94ก็เนี่ยครับมาตัวที่4ท่านผู้ชม มาดู งวดนี้จะมาตัวที่เท่าไหร่ท่านผู้ชม เรามาคำนวณงวดวันที่1ตุลากันเลยท่านผู้ชม 1,000คูณ2นะ 1,000ก็คือ8นะครับ8 2 16 8 2 16บวกหน่วยบนก็คือ2นะ บวก10ล่างก็คือ3หน่วย1ท่านผู้ชม หน่วย1ก็คือ0 13คูณ3 13ก็คือ0 0 3ก็ได้0นะ0 3ได้0หน่วย4หน่วย4ได้8ท่านผู้ชม ผมไม่ทวนแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าจริงๆผมใช้ดินสอเขียนผมก็ทวนหลายรอบแล้วนะครับ ก็0บวก8ก็ได้8นะครับ0บวก3ก็ได้3 6บวก2ก็ได้8นะ ก็8 8 8บวก3ได้1ท่านผู้ชม8แล้ว8บวก3นะ8บวก3ได้1 1บวก8ก็ได้9นะครับเพราะฉะนั้น เด่นตัวแรกนะท่านผู้ชมเด่น9นะครับ หลักหน่วย ตัวแรกเด่น9 9บวก2ก็ได้1นะครับ1บวก1ก็ได้2นะครับ2บวก3ก็ได้5 5บวก3ก็ได้8 8บวก6ก็ได้4นะ ท่านผู้ชม เด่นหน่วยล่างเดินดีสูตรที่2 6ตัวเด่น9 1 2 5 8 4 9 1 2 5 8 4ก็ ขอให้เขาเดินต่อนะท่านผู้ชมนะหวังว่าเขาจะเดินต่อนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเดินต่อนะ ก็ท่านผู้ชมลองจับชนกันดูนะครับหลักหน่วยทั้งสองสูตร <coughs> เด่น9 1 2 5 8 4นะ8ไป9 9บวก2ได้1 1บวก1ได้2 2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 8บวก6ได้4ถูกต้องนะครับ นี่เป็นทั้งหมดท่านผู้ชมเด่น10ล่างเดินดี7ตัว2สูตรและก็เด่นหน่วยล่างเดินดี6ตัวและก็หน่วยล่างเดินดี7ตัวท่านผู้ชมรวมทั้งหมด4สูตรก็ทั้ง10ล่างแล้วก็หน่วยล่างนั้นจับชนกันเลยนะท่านผู้ชมนะวันสรุปผมค่อยมาจับชนให้นะครับ ก็ลองเอาไปจับชนกันดูท่านผู้ชมเด่นตัวไหนแล้วก็เอาดับมาตัดนะท่านผู้ชมนะงวดนี้ผมจะ ไม่ใช้ดับเยอะท่านผู้ชมผมจะเอาดับที่มันชัวร์ๆทั้งดับ10ดับหน่วยแล้วก็ดับล่างงวดนี้ผมมั่นใจว่าเอาอยู่ แล้วก็ดับถึง4ตัวด้วยท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวขอให้คำนวณเสร็จก่อนนะท่านผู้ชมนะก็คุณคำนวณได้ประมาณครึ่งหนึ่งสำหรับดับล่างนะ ก็คำนวณเสร็จค่อยเอามาลงให้นะครับ ก็ นี่ทั้งหมดก็เป็น สูตรเด่น10ล่างแล้วก็เด่นหน่วยล่างเดินดีนะท่านผู้ชมนะก็ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะท่านผู้ชมนะเจอกันคลิปหน้า ผมจะเอาเด่นล่างเดินดีอีก4สูตรท่านผู้ชมนายท่านผู้ชมได้ชมกันสำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ